มาดูที่แปลงนี้กันค่ะ อยู่สันพเนตร สันทราย ซึ่งสันพเนตรเนี่ยเป็นตำบลที่อยู่ติดกับเซ็นทรัลเฟสติวัลเลยค่ะ ถมแล้วสวยมากคุณ นี่ อยู่บ้านใหม่สามัคคีค่ะตำบลสันพเนตร สวยเลิศมาก 1 ไร่พอดีค่ะ ใครสนใจนะคะ มีถนนสองฝั่งนะคะ คือถนนหลักของเส้นนี้นะคะ ที่เรายืนอยู่แล้วก็ อันนู้นก็เป็นอีกถนนหนึ่งเห็นไหมคะ มีรถผ่านให้โชว์ให้ดูพอดีเลย นี่ ถนนสองฝั่งเลย ใครที่กำลังหาที่แบบนี้อยู่ เชิญเลยค่ะ ที่สวย
พูลวิลล่า
ถมเสมอถนนเลยนะ
โซนนี้พูลวิลล่าเยอะมาก ใกล้เซ็นทรัลเลยค่ะ
นี่ ดูถมถนนเสมอถนนเลยนะ แล้วก็ทำหน้าดินปรับหน้าดินให้เรียบร้อยแล้ว